สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนภาษาไทยป สอง สพปนนทบุรีเขตหนึ่งและครูแววอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำรอเรือ และคำควบกล้ำลอลิงไปใช่ไหมคะ วันนี้ครูแววจะมาชวนเด็กๆ เรียนคำควบกล้ำอีกหนึ่งตัวค่ะ นั่นคือคำควบกล้ำตัววอแหวนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆลองอ่านประโยคนี้ตามครูแววนะคะ ควาย ไล่ ขวิด ข้าง ขวา อีกทีนะคะ ควาย ไล่ ขวิด ข้าง ขวา ในประโยคนี้ค่ะ เด็กๆพอเห็นคำควบกล้ำวอแหวนบ้างไหมคะ เด็กๆคงเห็นคำเดียวกับครูแววใช่ไหมคะ ในประโยคนี้มีคำควบกล้ำวอแหวนอยู่สามคำค่ะ นั่นก็คือคำว่า ควาย ขวิด และขวาค่ะ นี่คือคำควบกล้ำวอแหวนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของคำควบกล้ำวอแหวนกันนะคะ
เด็กๆสังเกตนะคะคำว่าควาย ขวิด ขวา คำเหล่านี้เป็นคำควบกล้ำวอ คำว่าควาย คอ วอ อา ยอ ควาย มีคอควาย วอแหวน เป็นพยัญชนะต้น ควายคือสัตว์เคี้ยวเอื้อง ลำตัวสีดำ มีเขาแหลมโค้งไปด้านหลัง ขวิด ขอ วอ อี ดอ ขวิด มีขอไข่ วอแหวน เป็นพยัญชนะต้น ขวิด คือท่าทางของสัตว์ที่ใช้เขี้ยวหรือเขาชน ขวา ขอ วอ อา ขวา มีขอไข่ วอแหวน เป็นพยัญชนะต้น ขวาเป็นคำตรงข้ามกับคำว่า ซ้าย นอกจากนี้ยังมีกอไก่ วอแหวน เป็นพยัญชนะต้นควบกล้ำสองตัว เช่นคำว่า กวาด กอ วอ อา ดอ กวาด กวาด มีกอไก่ วอแหวน เป็นพยัญชนะต้น กวาด คือการทำให้สะอาด
เอาละค่ะ ทีนี้ครูแววจะมาชวนเด็กๆ ทดสอบการออกเสียงคำควบกล้ำวอแหวนค่ะ เด็กๆ พร้อมจะออกเสียงไปกับครูแววไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆ ตั้งสติให้ดีก่อนเลยนะคะ ก่อนเราจะออกเสียง แล้วเดี๋ยวครูแววจะอ่านนำเด็กๆ แล้วเด็กๆทำตามครูแววให้ได้นะคะ ไปกันค่ะ ควายไล่ขวิดข้างขวา ขวาควานมาไล่ควางควายไป ควายควางวิ่งวนควักไขว่ ควายควางวิ่งวนควักไขว่กวัดแกว่งควานไล่ล้มคว่ำควางควาย อีกทีนะคะ ควายไล่ขวิดข้างขวา ขวาควานมาไล่ควางควายไป ควายควางวิ่งวนควักไขว่ ควายควางวิ่งวนควักไขว่กวัดแกว่งควานไล่ล้มคว่ำควางควาย เป็นไงบ้างคะ เด็กๆฝึกออกเสียงคำควบกล้ำวอแหวนได้บ้างไหมคะ เด็กๆต้องฝึกบ่อยๆนะคะ หากเด็กๆฝึกบ่อยแล้ว เด็กๆจะออกเสียงชัดแจ๋วเหมือนครูแววเลยค่ะ และตอนนี้ครูแววอยากให้เด็กๆไปพบกับพี่ไทยค่ะ และกระดานวิเศษ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษจะมาอธิบายคำที่เป็นคำควบกล้ำวอแหวนให้เด็กๆรู้นะคะ เด็กๆเรียนรู้ไปกับพี่ไทยก่อนนะคะ
หรรษาภาษาไทย โดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ พบกับพี่ไทยคราวนี้ พี่ไทยมีเรื่องของคำที่มีอักษรควบวอแหวนมาฝากนะ คำที่มีอักษรควบวอแหวนคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวควบกัน โดยพยัญชนะตัวที่สองเป็นอักษรวอแหวนและผสมด้วยสระเดียวกัน พยัญชนะที่ควบกับวอแหวนมีทั้งสามตัวนะขอรับ ได้แก่ กว ขว และควขอรับ พี่กระดานวิเศษมีตัวอย่างคำที่มีอักษรควบวอแหวนมาให้น้องๆฝึกอ่านกันด้วยขอรับ น้องๆอ่านตามพี่ไทยเลยนะ อักษรควบกวเช่นคำว่า กวาง ไกว แกว่ง อักษรควบขอวอเช่นคำว่า ขวาง ขวิด ขวาน อักษรควบคอวอเช่นคำว่า ควัน คว้า คว่ำ น้องๆ ลองเอาคำเหล่านี้ไปฝึกแต่งประโยคกับเพื่อนๆในห้องด้วยนะขอรับ พี่ไทยมีเรื่องราวสนุกๆ มาเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะ เรื่องมีอยู่ว่า ในป่าแห่งหนึ่ง มีกวางตัวหนึ่ง พบขวานใต้ต้นมะขวิด มันคิดว่าขวานนี้คงเป็นของชายขับเกวียนที่เข้ามาในป่าเมื่อวาน มันจึงนำขวานนี้ไปมอบให้ควายป่า ต่อมาชายขับเกวียนมาตามหาขวาน เขาควานหาที่ใต้ต้นมะขวิดแต่ไม่พบ ชายขับเกวียนถามหาขวานจากสัตว์ต่างๆ จนในที่สุดมาพบควายป่า ควายป่าจึงเล่าเรื่องให้ฟัง ชายขับเกวียนฝากขอบใจกวาง ค่อยๆช่วยกันดูกับเพื่อนๆนะขอรับน้องๆ ว่าคำที่มีอักษรควบวอแหวนอยู่ตรงไหนบ้าง พี่ไทยจะช่วยน้องๆหาด้วยนะขอรับ มีคำว่า กวาง มะขวิด เกวียน ขวาน ควาย และควานขอรับ พี่ไทยกับกระดานวิเศษไปก่อนนะ สวัสดีขอรับ
ว้าว พี่ไทยมีนิทานมาให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ในนิทานของพี่ไทยมีคำควบกล้ำวอแหวนอยู่นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูแล้ว เด็กๆขีดเส้นใต้คำควบกล้ำวอแหวนนะคะ ในนิทานของพี่ไทย แล้วเด็กๆคัดลงในสมุดด้วยลายมือสวยๆเลยนะคะ ถ่ายรูปมาส่งคุณครูภาษาไทยชั้นป สอง นะคะ และวันนี้ครูแววก็หมดเวลาแล้ว เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ห้องเรียนภาษาไทยป สอง ของเรามีบัญชีคำพื้นฐานที่เป็นคำควบกล้ำวอแหวนมาให้เด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนกันนะคะ เด็กๆอ่านให้คล่องเลยนะคะ หนึ่ง แกว่ง สอง แตงกวา สาม ควาย สี่ ขวาน ห้า ขว้าง เด็กๆฝึกอ่านฝึกเขียนกันให้คล่องนะคะ แล้วเด็กๆคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ถ่ายรูปมาส่งคุณครูกันนะคะ